สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับศึกสุดเดือด วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกแมตช์ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือศึกระหว่างร้อยเอ็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด การปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่นี้จะทำให้สนามลุกเป็นไฟ คุณห้ามพลาด แม้แต่วินาทีเดียว ทั้งสองทีมต่างฟอร์มร้อนแรง ร้อยเอ็ดต้องการพิสูจน์ฝีมือกับแชมป์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด มาเริ่มที่ร้อยเอ็ดกันก่อน ทีมนี้โชว์ใจนักสู้และความมุ่งมั่นสุดๆในแมตช์ที่ผ่านมา พวกเขามีกองหลังที่แข็งแกร่ง และกองกลางที่รู้วิธีควบคุมเกม จับตาดูกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาไว้ให้ดี เขาเล่นได้อย่างดุดันยิงประตูรัวตัวเหล็กเลย ความเป็นรองของร้อยเอ็ดจะพาพวกเขาไปชัยชนะได้หรือไม่ รอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์มาต่อกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด พวกเขาคือราชาแห่งวงการฟุตบอลไทย ด้วยประวัติศาสตร์แห่งชัยชนะ พวกเขาเข้าสู่แมตช์นี้ด้วยความมั่นใจที่สมเหตุสมผล การบุกของพวกเขาคมกริบ ส่วนกองหลังหรอ แทบจะไม่มีใครเจาะเข้าไปได้เลย พวกเขามีนักเตะมากฝีมือเต็มทีม แต่ให้จับตาดูกัปตันทีมไว้ให้ดี ความเป็นผู้นำและทักษะของเขาทำให้เขาเป็นตัวพลิกเกมได้เลย แมตช์นี้เดิมพันสูงมาก ร้อยเอ็ดกระหายชัยชนะ ในขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องการรักษาตำแหน่งแชมป์ เสียงเชียร์จะดังกระหึ่ม ความตึงเครียดจะสัมผัสได้ และทุกจังหวะการเตะบอลจะทำให้ไฟได้ลุ้นฟันฟูนฟิงเอชรีฟฟาวตุนจนแทบนั่งไม่ติด แล้วใครจะเป็นผู้ชนะในศึกสุดยิ่งใหญ่นี้ ความมุ่งมั่นและใจสู้ของร้อยเอ็ดจะเพียงพอที่จะโค่นแชมป์ได้หรือไม่ หรือประสบการณ์และกลยุทธ์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะนำพวกเขาไปสู่ชัยชนะอีกครั้ง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เพราะนี่คือแมตช์ที่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ เตรียมขนม นั่งให้สบาย และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสุดยอดเกมฟุตบอลศึกร้อยเอ็ดปะทะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศึกสุดเดือด ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็น และกดติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ฟุตบอลเพิ่มเติม แล้วเจอกันใหม่นะครับ